มีพุทธภาสิตอยู่สองบรรทัดนะซึ่งเราสวดอยู่บ่อยๆนะเพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งของอบทธรรมวัดสวดมนต์พุทธภาสิตนั้นก็คือความชั่วไม่ทำเสียเลยดีกว่าพอทำแล้วย่อมเดือดร้อน ในภายหลังทำความดีนั่นแหละดีกว่าพอทำแล้วนะย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลังเอาความหมายก็ชัดเจนนะความชั่วทำแล้วนี่มันก็เดือดร้อนน่าจะไม่มีใครรู้แต่มันก็ทำให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจ ส่วนความดีเนี่ยทำแล้วเนี่ยย่อมไม่เดือดร้อนแต่ที่จริงเนี่ยนอกจากไม่เดือดร้อนแล้วยังทำให้มีความสุขได้ง่ายสุขเพราะว่าได้ช่วยเหลือเกือ้อกูลผู้อื่นหรือว่า สุเพาะเกิดความภาคภูมิใจปิติอย่างในอย่างเวลาเราสมาทานศีลเนี่ยนะตอนท้ายพันธะก็จะบอกว่าสีเลนสุกติงยันติสีเลนภกสัมปทาสีเลนนิพุติงยันติตัดสมาสีลังวิโสทะเย กูง่ายคือว่าศีลทาให้เกิดสุขศีลทําให้เกิดพกทรัพย์นะศีลทาให้เกิดความสงบเย็นนี่ขนาดเป็นการไม่เบียดเบียนนะคือไม่ทําชั่วถ้าว่าทําดีด้วยแล้วเนี่ยนะมันก็ยิ่งมีอน,นิสงสนะ์เพิ่มพูนขึ้น ราะฉะนั้นเนี่ยเราควรตั้งใจทำความดีแต่ความตั้งใจทำดีมันไม่พอนะเมื่อตั้งใจทำดีแล้วต้องรีบทำด้วยอย่ารีรออันนี้สำคัญมากเลยนะหลายคนก็ก็รู้ว่าทำดีอ่ะดีแล้วก็ตั้งใจ อยากจะทำดีแต่บางครั้งก็อดไม่ได้ที่จะรีรอผัดผ่อนในการรีรอผัดผ่อนนี่อาจจะทำให้เราไม่มีโอกาสที่ได้ทำดีเลยก็ได้นะเดี๋ยวเพราะการทำดีกับคนบางคนเช่นผู้มีพระคุณเนี่ย อ้การทําความดีกับผู้มีพระคุณเนี่ยนะคือบุปการีเป็นต้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีแน่นะแต่ว่าถ้าหากว่าเรามัวรีรอผัดผ่อนสุดท้ายอาจจะไม่ได้ทําก็ได้แล้วพอไม่ได้ทําแล้วนะมันก็จะเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจขึ้นมา ไม่ใช่เดือดร้อนใจเพราะทำชั่วนะแต่เดือดร้อนใจเพราะว่าไม่มีโอกาสได้ทำความดีกับผู้มีพระคุณหรือบุปการีมีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยอยู่กับพ่อตั้งแต่เล็กนะพ่อแม่นี่ก็เสียไปตั้งแต่เขายังเล็กยังน้อย พ่อก็ดูแลลูกชายอย่างใส่ใจแล้วก็มีความสนิทสนมกันมากข้าวเช้าข้าวเย็นนะพ่อก็ทำให้ลูกกินแม้กระทั่งเมื่อลูกโตแล้วนะข้าวหมาอเชลัยพ่อก็ยังทำข้าวเช้าข้าวเย็นให้ลูกกิน แล้วก็พ่อก็พูดอยู่เสมอนะว่าเนี่ยให้กลับมากินข้าวเย็นกับพ่อนะทุกวันจะกลับสายแค่ไหนดึกอย่างไรพ่อก็จะรอและชายคนนี้ตอนหลังเนี่ยก็เรียนจบแล้วก็ได้ทำงานในบริษัทที่ มีชื่อเสียงตำแหน่งที่เขาได้รับนี่มันก็เป็นตำแหน่งที่ดีด้วยแต่ว่าก็เช่นเดียวกับตำแหน่งที่สำคัญนะคือภาระมันเยอะตอนหลังนี่เขาก็เริ่มจะกลับบ้านดึกไม่กลับเย็นไม่กลับค่ำนะนกลับดึกเลย พ่อนี่ทำกับข้าวรอก็กลายเป็นบ้านรอเกอนนะเพราะว่าลูกชายเนี่ยกลับดึกบางทีก็กินอาหารกับลูกค้ากลับมาถึงบ้านนะก็พ่อเข้านอนแล,แล้วพ่อนี่ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยนะมากินข้าวเย็นกับพ่อ เวลาลูกนะไม่กลับบ้านตามเวลานะพ่อจะโทรศัพท์โทรศัพท์ไปถามลูกว่าจะกลับบ้านเมื่อไหร่นะมากินข้าวเย็นกันพ่อรออยู่ทีแรกลูกชายก็พูดต่อไปนะว่ายังไม่ว่างนะติดประชุมบ้างเลี้ยงลูกค้าบ้างประชุมกับลูกน้องบ้าง ให้พ่อกินไปก่อนแต่พอพ่อโทรมาถาลูกหลายครั้งตอหลังลูกก็ลำคาญนะแค่เห็นโทรศัพท์แค่เห็นเบอร์ของพ่อนี่ก็โชว์มาเนี่ยก็เอาสึกหงุดหงิดแล้วนึกในใจ้า่าีนพ่อพูดไม่รู้เรื่อง บางทีก็พูดเสียงแข็งกับพ่อนะเพราะว่ากำลังประชุมเครียดไอเบอร์โทรศัพท์ของพ่อนี่มันเห็นที่หลายก็สึดหงุดหงิดเพราะว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกบอกพ่อกินไปก่อนไม่ต้องรอฉันใหไม่เท่าไหร่นะตอนที่ ลูกยังเล็กเนี่ยพ่อก็ชอบพาลูกเนี่ยไปเที่ยวสาวอาทิตย์ก็พาไปเที่ยวสวนสัตว์บางบางทีก็พาไปดูหนังพอลูกโตขึ้นนะลูกก็บอกพ่อว่าเนี่ยทีหลังเนี่ยลูกจะพาพ่อไปเที่ยวบ้างละแต่ก่อนตอนที่ลูกยังเล็กนี่พ่อพาลูกไปเที่ยว แต่ตอนนี้ลูกโตแล้วมีงานทำแล้วก็จะเป็นฝ่ายพาพ่อไปเที่ยวแต่จนแล่จนรอดก็ไม่เคยมีเวลาว่างพาพ่อไปเที่ยวสักทีก็ขนาดกินข้าวเย็นกับพ่อยังไม่มีเวลาเลยนะแล้วจะมีเวลาพาพ่อไปเที่ยวเสาทิ์ได้งไงเพราะเสาที่ก็มีงาน พ่อก็รอแล้วรออีกบางทีก็ถามทวงลูกนี่ยลูกบอกไม่มีเวลาแล้วก็ว่าขอผัดผ่อนไปก่อนปีใหม่จะพาพ่อไปเที่ยวหยุดหลายวันสุดท้ายก็ไม่ได้พาพ่อไปเที่ยวนะเพราะว่างานการมันรัดตัวก็เป็นอย่างนี้อยู่หลายปีนะ จนระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพ่อป่วยนะแล้วพอเข้าโรงพยาบาลแล้วก็กลายเป็นว่าไม่ได้ออกใหม่เลยโอ้รุ่นเสียใจยมากเลยนะมันนึกถึงว่าเนี่ยเคยรับปากพ่อว่าจะพาพ่อไปเที่ยว เหมือนกับที่เป็นการทดแทนตอบแทนบุญคุณพ่อนะที่พาลูกไปเที่ยวอยู่เสมอตัวเองก็รับปากว่าจะพาพ่อไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างแต่เยว่าแต่ต่างจังหวัดเลยนะแม้กระทั่งพาไปกินอาหารพัตคารที่ดีๆก็ยังไม่มีเวลาว่างพาไปมันลึนได้ก็สายไปแล้กูเสียใจมากเลยนะรู้สึกผิดมาก แต่ก่อนเนี่ยเวลาทำงานเห็นเบอร์โทรศัพท์พ่อโชว์ก็หงุดหงิดแต่ตอนนี้โหยหานะอยากเห็นเบอร์โทรของพ่อแต่มันก็ไม่มีอีกแล้วแต่เนี่มันยังไม่เสียใจยเท่ากับว,ว่าเนี่ยไม่ได้พ่อไม่ได้พาพ่อไปเที่ยวเลย มันไม่ใช่แค่ปี2ปีมันหลายปีทีเดียวก็เสียใจก็เป็นความรู้สึกผิดที่ติดค้างใจมากแล้วเขาก็เลยรู้เลยว่าเนี่ยบทเรียนก็คือว่าในการทำความดีเนี่ยเดยพ่อกับพ่อนี่ไม่ควรรีรอไม่ควรผัดผ่อน ที่จริงเขาก็มีโอกาสอยู่หลายครั้งนะแต่ก็ผัดพ่อนไปอยู่เรื่อยสุดท้ายก็หมดโอกาสเป็นบทเรียนสำคัญมากนะแล้วก็มีคนจะนไม่น้อยเนี่ยนะที่ทุกใจมากนะเพราะว่าการรีรอหรือการผัดพ่อนนี่แหละ บางคนอาจจะเป็นเพราะว่าหมกมุ่นกับงานให้ความสำคัญกับงานมากกว่าแล้วคิดว่าเอาไว้บันหลังก็แล้วกันปีใหม่สงกรานต์แต่ถึงเวลาก็ผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อยสุดท้ายก็หมดโอกาสทั้งที่โอกาสก็มีมาตลอดแต่บางครั้งโอกาสมันก็มีไม่ไม่บ่อยนะอย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ก็สนิทก,กับพ่อมากนะตอนเด็กๆนะแต่พอตัวเองเป็นวัยรุ่นนะก็เริ่มมีปัญหาระหองระแหงกับพ่อตามภาษาวัยรุ่นนะกับพ่อแม่เนี่ยความคิดไม่ตรงกันแล้วตอนหลังก็มีปากเสียงกันจนกระทั่งลูกนี่ไม่ค่อยอยากจะคุยกับพ่อเท่าไหร่มีคราวหนึ่งก็ ไปเข้าคอร์สของบริษัทนะเขาก็ให้พนักงานมาเข้าคอร์สเพื่อมาทบทวนเรื่องการทำงานและการใช้ชีวิตวิทยากรก็ชวนให้ทุกคนเนี่ยเอาเคสที่ตัวเองเนี่ยมีความขัดแย้งกับ คนใกล้ตัวจะเป็นแฟนจะเป็นเพื่อนร่วมงานจะเป็นพ่อแม่ก็ได้เอามาไต่ตรองเสร็จแ,แล้ววิทยารกรบอกว่าเนี่ยลองนึกถึงความดีของเขาว่าเขาเคยทำความดีอะไรให้กับเราบ้างอีกคนนั้นเนี่ยก็เมื่อมาทบทวนจะะในบรรยากาศที่มันชวนให้ ไต่ตรองเกี่ยวกับประสบการณ์เนี่ยก็ได้พบว่าพ่อเนี่ยดีตับตัวเองมากนะแต่ก่อนเนี่ยตอนตัวเองยังเล็กๆเนี่ยพ่อก็พาซ้อนขิดซ้อนจักรยานไปเที่ยวที่โน้นที่นี่นะเพราะเป็นเป็นชนบทนะพ่อซ้อนจักรยานพ่อ้ตัวเองซ้อนจักรยานแล้วพ่อก็พาไปเที่ยวบางทีก็อุ้มลูก เวอความทนถน,นอมไอ้ภาพพวกนี้ก็ค่อยย้อนกลับมาแล้วเธอก็เริ่มเห็นความรักของพ่อที่มีต่อเธอในวัยเด็กเนี่ยมันเรียงเป็นฉากเป็นฉากเลยนะเธอก็ซึมเลยนะคราวนี้พี่ตากล้ก็ให้ทุกคนทำต่อไปว่าเนี่ยลองเขียนจดหมาย,ยถึงคนที่ตัวเองเนี่ย มีข้อขัดแย้งมีอะไรที่อยากจะขอโทษมีอะไรที่อยากจะบอกขอบคุณเขาบ้างเขียนเป็นจดหมายเลยเธอทําจดหมายเขียนจดหมายถึงพ่อนะขอบคุณที่พ่อนะมีความเมตตากรุณามีความรักมีความห่วงใยแล้วก็ขอโทษพ่อนะที่เคยว่ากล่าวพ่อเคย ทะเลาะพ่อเคยเสียงแข็งกับพ่อจนบางครั้งนี่ด่าทอพ่อเขียนไปเธอก็ร้องไห้นะพอเขียนจบพอทุกคนเขียนจบวิทยากรก็บอกว่าเอาละตอนนี้เนี่ยขอให้ทุกคนเนี่ยโทรศัพท์ไปถึงคนที่ว่านี่เลยบอกเขาอย่างที่เขียนในเขียนเป็นจดหมายเนี่ยจะอ่านให้ hey, ฝ่ายหนึ่งฟังก็ได้ทางโทรศัพท์ทุกคนนี่ตะลึงเลยนะเพราะว่ามันทำยากนะแต่หลายคนก็ทำนะแต่พี่คนนี้แกไม่ยอมแกก็ใบเบียงว่าเนี่ยเดี๋ยวกลับไปพรุ่งนี้ก็ปิดคอร์สแล้วปิดคอร์สเสร็จเดี๋ยวจะโทรไปหาพ่อเองหรือไม่ก็ไปหาเลย จะไปพูดอย่างที่เขียนนี่แหละ,ะบอกว่าพอปิดคอร์สไอ้ที่คิด่าจะทำไม่ได้ทำแล้วเพราะพ่อเสียชีวิตซะก่อนเสียชีวิตวันรุ่งขึ้นเลยนะวันที่จะปิดคอสเนี่ยนะโอ้เธอโกรธตัวเองมากรู้สึกเสียใจายมากเพราะลึกๆเนี่ยนะมันไม่ใช่เป็นมันเป็นเพราะว่าเธอไม่กล้าเธอไม่กล้าเธอ รู้สึกขวยเขินในการที่จะพูดขอโทษพ่อแล้วพูดขอบคุณพ่อคือคนเราเวลาเวลามันมีช่วงเวลาแบบนี้มันมักจะมีข้ออ้างนะข้ออ้างเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกกระดาษความรู้สึกไม่กล้าความรู้สึกเหมือนกับเสียหน้านี่ก็เลยหาทางรีรอหรือผัดผ่อนอ้างโน่นอ้างนี่อ้างให้ปิดคอสก่อน โอกาสมีนะถ้าคืนนั้นเธอโทรไปหาพ่อก็คงจะเหมือนกับยกภูเขาออจากอกนะแต่ว่าเธอทิ้งโอกาสนั้นไปเพราะว่ารีรอหรือผัดผ่เนี่ยก็กลายเป็นว่าภูเขาแทนที่จะ,ะหลุดจากอกนะกลาว่าพราว่ามีภูเขาอีกลูกหนึ่งซ้ำเข้าไปคือความรู้สึกผิดเป็นบทเรียนที่ ที่ที่แรงมากนะว่าคนเราเวลาเวลาจะทำดีโนะดยเฉพาะกับผู้หญิงว่าคุณเนี่ยอย่ารอนะถ้ามีโอกาสรีบทำเลยนะมีคนหนึ่งนะแกก็ชอบมีปากเสียงกับแม่นะ ทะเลาะก,กันอยู่เป็นประจำตามวิสัยลูกสาวกับแม่แล้วตอหลังก็รู้สึกผิดขึ้นมาอยากจะขอเข้ามาแม่แต่ก็ไม่กล้าก็ผัดผ่อนอยู่เลยก็เลยตัดสินใจว่าถึงวันแม่นี่แหละฉันจะขอขามาแม่ ไอ้ตอนนั้นวันแม่ยังอยู่ีกหลายเดือนแต่พอวันแม่ใกล้กัามาเธอก็เริ่มเริ่มรีรอเริ่มลังเลแล้วก็พอวันแม่มาถึงเธอก็เปลี่ยนใจก็แค่ไปเยี่ยมแม่นะแต่ว่าไม่ได้ขอเข้ามาอย่างที่ตั้งใจไว้ วันแม่ผ่านไปเธอก็ไม่ได้ทำอย่างที่ตั้งใจและสุดท้ายก็ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าแม่ก็เกิดนี่ยเป็นไปซะก่อนหลังจากวันแม่ไม่กี่วันโอ้เธอเสียใจมากนะเพราะว่าถ้าเธอทำตั้งแต่วันแม่นี้ก็คงจะไม่มีอะไรติด้างใจมีพี่อีกคนนึงนะ ไปทำงานต่างจังหวัดสงการก็กลับมาเยี่ยมแม่ตั้งแต่เล็กจนโตก็อยู่กับใกล้ชิดกับแม่มากนะแต่พอมีงานทำแล้วที่จริงเลี้ยงแต่ตั้งแต่เรียนมหา,าเิท่าลยแล้วก็พอได้งานทำก็อยู่กรุงเทพสงการวันหยุดปีใหม่ย,ยังค่อยมาเยี่ยมแม่แต่ปีนั้นก็ช่วงสงการก็มาเยี่ยมแม่ อยู่หลายวัน,นก็มีเย็นหนึ่งเนี่ยที่จริงก็คำแล้วล่ะแม่เกิดหิวข้าวแล้วก็แม่บอกลูกว่าเนี่ยแม่ชอบกินผัดเผ็ดปลาช่อนช่วยไปซื้อให้หน่อยนะจะไปซื้อต้องไปที่ตลาดนะหรือแม่ก็ไปซื้อที่ร้านนะ แต่วันนั้นเธอก็เหมือนกับเหนื่อยนะจริงๆก็ยังไม่ดึกนะทุ่มทุ่มหนึ่งได้ไม่อยากไปบอกแม่ว่าพรุ่งนี้แล้วกันนะพรุ่งนี้จะซื้อให้แม่ก็ไม่ว่าอะไรนะแต่ว่าสุดท้ายเธอก็ไม่ได้ซื้อให้แม่นะเพราะว่าคืนนั้นแม่ก็หัวใจวายตายนโอ้เสียใจเหมือนกันนะ รู้สึกผิดมากนะว่าถ้าคืนนั้นเนี่ยไปซื้อปลาช่อนผัดเผ็ดให้แม่เนี่ยแม่จะมีความเศร้าที่แม่จากไปแต่ว่าคงจะไม่มีความรู้สึกผิดนะว่าเราได้ละเลยโอกาสทองที่จะทำสิ่งดีๆให้กับแม่เพราะว่าแม่ก็ไม่ค่อยได้ขออะไรเท่าไหร่ เรื่องความดีเนี่ยนะเดยพกับบุปการีเนี่ยแม้จะรู้ว่าดีแต่แค่นั้นไม่พอนะมันต้องรีบทำอย่ารีรอจะผัดพผ่อนเพราะว่าบุปการีเนี่ยก็จะไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ไม่ใช่ระบปการีอย่างเดียวนะคนอื่นด้วยอาจจะเป็นผู้หีพรวคุณเป็นยายเป็นป้า เราคิดว่ามีเวลาแต่เอาข้าจริงเวลาอาจจะใกล้จะหมดแล้วก็ได้เพราะว่าความตายเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไรก็ไม่รู้อย่างที่ภาสิตท,ทิเบตบอกว่าเนี่ยไม่มีใครรู้นะว่าระหว่างผู้นี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนแต่ว่าแต่ความดีที่พึงกระทําต่อผู้ปการหรือผู้มีพระคุณเลยไอ้ความดีละอย่างที่เราอยากจะทําให้กับตัวเองเนี่ย มันก็ไม่ควรรีรอนะบางคนเนี่ยอยากจะบวชแล้วก็ผัดผ่อนไปเรื่อยอ้างโนนอ้างนี่อ้างงานการบางทีก็อ้างพ่ออ้างแม่ว่าเนี่ยพ่อแม่ยังไม่ยังอยากจะให้เรามาอยู่ดูแลแต่สุดท้ายไม่ได้บวชอละนะตายซะก่อน โดนรถชนตายบางทีก็อาจจะไม่ถึงกับตายแบบปุบปับนะมีเวลาหลายปีทีเดียวแต่ก็รีรอมาได้คิดเนี่ยก็ตอนที่มันไม่มีโอกาสที่จะทำแล้วอย่างผู้ชายคนนึงเนี่ย มีเมียพอเมียคลอดลูกเป็นลูกชายยังแค่ไม่กี่เดือนนั่นแหละแกก็ทิ้งเมียและลูกนี้ไปเพราะว่าไปได้ผู้หญิงคนใหม่แล้วผ่านไป30ปีนี่ก็ไม่เคยกลับไปเยี่ยม ครอบครัวเก่าเลยแล้ววันหนึ่งเนะ่ยป่ปตัวเองนี่เป็นมะเร็งนะแล้วมะเร็งก็ลูกลามมันเร็วมากจนกระทั่งต้องนอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลตอนที่เข้าสูร่ระยะสุดท้ายเนะี่ยสิ่งเดียวที่แกขอนะ คืออยากเห็นหน้าลูกชายลูกชายคนที่แกทิ้งไปเนี่ยและไม่เคยอันไปเยี่ยมเลยไม่เคยกลับไปเยี่ยมเลย30ปีนี่ก็น่าคินนะพอใกล้ตายทำไมถึงอยากจะเห็นหน้าลูกชายที่ตัวเนี่ยไม่เคย ได้กลับไปเยี่ยมเยียนเลยก็คงรู้สึกผิดนะนะรู้สึกผิดที่ว่าเราไม่สนใจใหยดีลูกเลยมนะ่พยาบาลนี้ก็ดีนะไปตามหาลูกชายของลุงคนนั้นจนเจอไนอะ้ลูกชายก็ดีนะ เมื่อรั่วพ่ออยากจะพบเนี่ยก็ยินดีนะไปหาทั้งๆที่ในใจก็อาจจะมีความน้อยใจมีความโกรธที่พ่อนี่ไม่มาเหลียวแลเลยตลอด30ปีอันนี้ก็น่าคิดนะทำไมเนี่ยคนไข้เนี่ยถึงอยากจะเห็นหน้ารูปชาย ที่จริงเนี่ยคงมีความอยากจะไปเจอลูกชายเนี่ยนานแล้วละ่ะแต่ก็ผัดพผ่อนไปเรื่อยอ้างโน่นอ้างนี่แต่พอจะตายเนี่ยนะมันไปเยี่ยมไม่ได้แล้วร่างกายไม่อนุญาตให้ไปเยี่ยมแล้วมีทางเดียวคือต้องให้ลูกชายมาหาแทน ลองคิดดูถ้าเกิดว่าลูกชายเนี่ยเกิดโกรธและเกลียดพ่อเนี่ยไม่ยอมมาพบหน้าพ่อเนี่ยผู้เป็นพ่อนีจะรู้สึกอย่างไรนะคงจะรู้สึกแย่มากความรู้สึกผิดแล้วก็ไม่ได้รับการชดเชยหรือไม่ได้รับการเยียวยาแต่ลูกชายนี่ก็ดีนะเขยัง ยอมที่จะมาเจอหน้าพ่อกนนีเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ย,ผ,ย,ยผู้ป่วยเนี่ยก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคนที่ชอบรีรอรู้ว่าควรจะไปเยี่ยมไปเหลียวแลลูกชายแต่ก็ผัดพ่อนมาเรื่อยจนกระทั่งสุดท้ายพอป่วยหนักก็ทำไม่ได้แนละ้ว ได้แต่ร้องขอให้คุนอื่นช่วยมีคนจำนวนไม่น้อยเลยนะที่เมื่อถึงวันสุดท้ายใกล้ตายเนี่ยรู้สึกเสียใจที่ไม่ได้ทำความดีอันนี้พราอ,อะไรนะไม่ใช่เพราเพิ่งมาได้คิดนะคิดมานานแล้วแต่ว่าผัดพรอ,อยู่เรื่อยผัดพรผัดผ่อนไปจนทั้ง สังขารนี่มันมันไม่อำนวยนะแล้วนี่ก็คือโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นกับคนจำนวนไม่น้อยนะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำแต่ว่าดีรอผัดผ่อนอยู่เรื่อยไม่ว่ากับปุปการีกับพ่อแม่จนเขาด่วนจากไปซะก่อนหรือไม่ก็ กับคนอื่นจนกระทั่ทงตัวเองเนี่ยเรียนเป็นไปเสงงไม่มีโอกาสได้ทําซึ่งจิตสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันหวนคิดนะโอ้เราไม่ได้ทําสิ่งที่ควรทำนะเช่นขอคํามาพ่อแม่จะรู้สึกผิดติดค้างใจจนกระทั่ทงหมดลมอย่างนี้คงจะไปไม่ดีนะรัาน,น,น,นความดีเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่ควรทำแต่ถ้าไม่พอนะต้องรีบทำด้วยเพราะถ้าเราแต่รีรอพัดผ่อนอาจจะไม่มีกว่าได้ทำเลยก็ได้